ของแท้พี่น้องของแท้วะเนี่ย นี่ครับ หนุ่มอุบลว่าหัวตะเคยเห็นคือกันว่าหนุ่มอุบลว่า เจ้าหัวตะเห็นนี่เป็นบ่ นี่ครับพี่น้อง เบาเล่หากินหมานพี่น้องมื้อนี่
เลยรถมาแค่รู้แล้ว
เบาเล่เหลียวมาเห็นต้นขี้เหล็กมันพี่น้อง ต้นขี้เหล็กมันจัดเลยเบาเล่ว่าได้แกงขี้เหล็กเลยวันมื้อเนี่ย
ต้นกล้วยปลูกใส่นี่
ต้นกล้วยปลูกรอบบ้านเฮาละหาหมปลูกเขาพอได้กินใบมัน เรากินใบก้อนเขาเรียกป้ายุ่งสูงบุญหลายตัวเนี่ยเนาะ มันต้องตัดเรื่อยๆยังที่แตกนะครับพี่น้อง ต้นขี้เหล็กนะครับต้นขี้เหล็กบ้านเฮาแต่ว่าใบเพิ่น คือยังทรงใบใหญ่บ่ บ่อยู่เอ๊ะโอ้ ล้มพี่น้องล้มทางนี่คุณ ล้มแหงล้มแหง โอ้ยอดงามๆตัวเนี่ย โอ้
คนละอย่างกันเนาะในกระป๋องมันก็จะเป็น
ในกระป๋องก็บ่แซ่บขึ้นนี่แล้วแสดงว่าเพิ่นหนีตัวเนี่ยครับพี่น้องเนี่ย มองหาอยู่หากินเพิ่นตัวเนี่ยประจำตัวเนี่ย นี่ครับพี่น้อง มีบันไดขึ้นพร้อมอย่างดีเลย เพิ่นเฮ็ดบันไดขึ้นอย่างดี เอ้า พวกน่ะนุ่มอุบลฮอดปลายลิฟต์แล้ว ปาด คุณ ขึ้นถึงยอดโอ้เพิ่นเฮ็ดซ้อมขึ้นไปได้กินเลยครับพี่น้อง คุณครับ
โอ้เขาเอาใบอ่อนมันนี่ดิแกง
โอ้ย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 ตกเด้อตกเด้อ ตกอีหลีเด้อ
กล้วยยังนี่
คุณ
กล้วยยังกล้วยหอมบ่
กล้วยด่าง นี่ครับพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดทางขึ้นแบบนี้เลยพุ่นยังถึงครับพี่น้องนี่
คือต้นนี่เลย
ผักขี้เหล็กนะครับ
กล้วยละ
ผักขี้เหล็กบ้านเฮา พี่เด้ยอดอยู่ทางพี่เด้แต่ว่าเอาบ่ถึงพี่น้องนี่ครับ
บ้านเฮานี่โอ้ยได้ขายละกล้วยได้
ยอดงามๆครับพี่น้องแต่ว่าเอาบ่ถึงแต่ว่าเพิ่นถึงขึ้นในกองเอา นี่ครับห้อยเพิ่นตัดไม้ตัวนี้เนาะตัดให้มันแตกไม้ตัวนี้ นี่ครับ หลังจากที่ว่าพากันไปถ่ายคลิปนะครับไปเบิ่งสวนกล้วยกับหนุ่มอุบล กับเบาอุดรคนนอนนามาพอดีเห็นแตะเบาเลย บ่คุ้มเก็บอีหยังอยู่นี่ว่าท่านว่าต้นขี้เหล็กว่าท่านโอ้หากินหมันครับพี่น้องครับ
แข็งแรงต้องเติมธาตุเหล็กครับ
ผู้ใดบ่แข็งแรงต้องเสริมธาตุเหล็กว่าท่านนะครับ มาตรฐานครับพี่น้องโอ้ต้นหนึงว่าหั่นเขาว่าสิไปเอาต้นหมากอิหยังเหรอ เบาอุดร
แปบ
บักแปบพี่น้องมีต้นบักแปบย้อนพันมา ว่าสิไปเอาบักแปบ นี่ครับ เอาไหนไปปลูกแล้วมันแก่เนาะเอาไปปลูกข้างหัวเฮาแหละต้นบักแปบ นี่ครับ พุ่นนุ่มบนอยู่ทั้งมุ่นครับพี่น้อง กำลังปีนต้นขี้เหล็กอยู่นั่นน่ะ
มันเบิดเลยเนี่ย ฮะข้างหลังเจ้าหลาย
เจ้าเอาบ่ถึงนี่พุ่นมันหลายอยู่ยอดมันเอาบ่ถึง
ข้างหลังเจ้า
เอาจักแกงหนึงก็พอละแซ่บๆมันค่อยกินฮอดกันเนาะ ค่อยได้มาหากันดู
ตรงกันมาไหม
เออ
เขาก็ยอดหลาย
ถ้ามันปรุงก็สิมาใหม่
เป็นปีแล้วก็เอา
ใบยังที่แกงในเบิดนี่เนาะ
แม่น
นี่ใบเขาใบเหลี่ยมๆนี่แกงในเบิดนี่
ได้ปีแล้ว
เนี่ยพี่น้อง มันอ่อนเบิดนะบ่จำเป็นเนาะต้องเอาแต่ยอดแบบนี้เนาะนี่เห็นบ่
ยอด
ใส่มาเบิ่งโน่น เอ๊ะเบ้าดอนนี่ดิ
อ่อนๆครับพี่น้อง
อ๋อมันหย่อนเสียงมันก็อ่อนเบิดดิเนี่ยแกงในเบิดตัวเนี่ย
อ่อนเบิดครับ
นี่
ว่าขนาดอ่อนไปต้มมันเละเบิดครับ
แม่นได้เบิดได้เบิดแกงมันเลยนี่ อย่าไปถิ่มเด้อเสียบเด้อนี่ นี่
โอ้โหงามงามเอา
แต่ยอดงามอยู่แต่มันเอาบ่ถึง
เอ๊ะไม่ต่อย
เอาเบาเทียนไปถือไปก่อนแม่เบาเทียนถือไปให้นะกำไว้ให้ไป
ให้จ้อยแกงบ่
แม่น โทรถามดู
จำบ่ค่อยจำ
แกงภาษาเหรอ
ผู้ใดแกงก็เสียบแต่จ้อยแกงก็เสียบ
เอ้า ขาดแต่ภาพยนตร์ตอนนี้
พูดนะ ครับแต่ภาพยนตร์
แกงแต่ปลาหมึกตัว
แกงใส่ปลาหมึกแทนบ่
เออ
เสียบเด้ใส่ปลาหมึกอ่ะ
กากหมู เดี๋ยวมันสิต้ม
โอ้มีหลายต้นต้นว่านัดใหญ่พร้อมบ่น่ะ อ้าว
ง่ายมันหมากก็มาตัว
บ่อึดแต่แนวกินตัวนี้เนี่ย
วอนัด
อันนี้ต้นนี้ยังเนี่ย เอา คือจังไงต้นนี้ยังก็นี่หมากนี่ยังก็นี่ นี่ไหม
อันนี้ต้นมากันนั่นอัลมอนด์บ่
นุ่มบน หมากนี่ยังก็นี่ อามอนนี่นี่เนาะนี่แล้วอามอน
มักแอลมอนด์บ่
หมากอามอน
งามพุ่นเนาะ
ใส่พอไปพอแกงไป นั่นเดี๋ยวอยู่มือเบ้าดอนเดี๋ยวกำนึงนั่นเดี๋ยว สำนี่ละพอละ
ต้นหมากแอลมอนด์
เพราะว่าเขาแกงกินรสมันแซ่บอยู่เนี่ยกันเอาไปทิมไว้หลายมือบ่แซ่บฮะ แม่นนะครับในหอดโรงเรียน
เอ้าบ่รับตีเลย
รับ บ่เลี้ยรับกันมา
เช้าเขาเข้าไปนี่ก็ได้แค่บิเลียนแล้ว
เอาอยู่บ่ยอดเนี่ย
มีหน่อยด้วย
อามอนอามอนละ
ว่าล่ะเอาวันนี้คุยงานละมันนะ
พอละเขาไปแกงเบิดนี่ละหมอใหญ่พอแล้วเนี่ย เอาไปหลายอยู่บ่จงไว้เพิ่นกินน้ำเนี่ย มีต้นเดียวกินน้ำกันแบ่งกันกินเนี่ย
เบื่อแล้ว
เพิ่นเบื่อแล้วติ เพิ่นเบื่อแล้วเขาจะได้กินนี่ครับพี่น้อง ว่ามาตรฐานไปเอาบักแปบต่อเขาบัดน่ะไปเฮ็ดแนว นี่ต้นบักแปบไปเฮ็ดแนว เอาเพิ่นบ่แพงเนี่ยหมากแห้ง นี่ไปนุ่มบนนี่พาไปเอาพี่น้อง ไม่ต้องห่วง
เบิ่งเบิ่งบักฮุงเพิ่นเบิ่งบักฮุงเพิ่นของเฮาดูคือต่างกันหลาย
ต้นมะฮุ่งเพิ่นบ่ อาวุธคืออันนั้นก็ได้ เอา ปาดพี่น้องหมุนครับไอ้ ที่แรกที่เข้าไปเข้าตัวนี้ครับพี่น้องนี่เรือนพอช้ำกล้วยเพิ่น โมแมนนะครับทางพุ่นก็มีบักใหญ่เลยครับพุ่น โมแมนหน่อยๆเรือนพอช้ำเพิ่น โอ้ต้นวานัดก็บ่หลายบ่แม่นหน่อยๆเนาะต้นวานัดเพิ่น ฮะทางหน้าก็มีอีกบ่ ปาดพี่น้องพวกเนี้ยต้นบักใหญ่เลยวานัดนี่ซ้ำต้นบักบกบ้านเฮาล่ะครับเนี่ย พุ่นน่ะ1 2 3 4 4ต้นบักใหญ่ครับพี่น้องเนี่ยเบิ่งครับนี่ วานัดนะครับ พุ่นครับอยู่ทางพุ่นก็มีอีกวานัด ต้นบักใหญ่แสดงว่าปลูกมาหลายปีแล้ว อันนี้จะเป็น แค่ครับพี่น้องต้นแค่บ้านเฮาเนี่ยแล้วก็จะตัวนี้จะเป็น บักแปบครับพี่น้อง นี่ครับ นี่เด้ เขาเก็บเอาพอได้ไปปลูกนี่ละบ่ต้องเอา
ท้ายไม่รู้จะบอกคนมาขโมยของเจ้
ฮะ ถ่ายไว้เด้
แม่นแล้วครับแม่นแล้ว
เอาเขาไปเก็บเอาเถอะ
นี่เด้
โอ้มื้อนี้บ่าวน้อยมาเยี่ยมครับ
<laughs>
มาถ่ายวิดีโอนะ
เดี๋ยว
คนดังครับ
<laughs>
ฝากติดตามหน่อยนะครับ
สวัสดีครับ
YouTube หน่อยโคกกลาง
นี่ครับมาเยี่ยมหนุ่มอุบลพอดี
ของมาฝากร้ายหนึ่งไข่
เอาของฝากก็ฝากอีหยังละบาดนี่
ยังแหละ
บ้านนครนี่
เอาไอเดียนถุงมาได้
ที่ใส่ละหุ่งบ่เดียว
เนี่ยใส่น้ำถุงขี้เหล็กก็ได้ตัว
กินที่คนที่เรียนอยู่
เออ
ไปหน่อยไปปลูกไปหน่อยรับ
อ๋อนี่เด้นี่เด้นี่เด้มีถุงติดมาพอดี
แสบครับแสบ
เอาเบ้าดอน เอาเบ้าเลย
เรื่องพักขี้เหล็ก
เอานี่นี่เบ้าเลย
ก็นั่นกับพักขี้เหล็กเนาะ
ได้ถุงติดมาพอดีเอาไปปลูก
ขี้เหล็กครับพิจารณาดี
นี่เขาไปปลูกเขา
ตัวนี้เอาบักแปบไปปลูกครับ
ของฟรีนี่บ่ต้องไว้ใจท่าน
มัน
เบ้าบนครับ
ห้อยจ้อแล้วมัน
เบ้าน้อยก็บ่เหลือ
ครับบ่เป็นหยัง
ของฟรีบ่ให้เอาบ่ให้เหลือครับพี่น้องของฟรี
หลายอยู่ดอกบักแปบ
เออนี่ครับพี่น้อง พี่เด้ข้างล่างก็หลายเด้อมันตัดต้นแคมล่มเนาะมันเต็มอยู่
ต้องติดละ ต้องติดสักต้นละ
มันต้องติดต้นเราไปหลายปะนี่ แต่เขาต้องไปปลูกให้มันขึ้นข้างแบบนี้เด้หาหมู่ขึ้นข้างเนี่ย
ซุ่มไอ้ซุ่มมันเกิดใหม่ก็หลายซุ่มน้อยก็มาครับ
บัดนี้สิออกดอกใหม่อีกเนาะ
เอาไปปลูกบ่เฮียดอกแค่บ่
กระตะแกงอันนี้ตะแกง
เอาบ่ดอกแค่
โอ้มันอยู่สูงเบาหลาดอกแค่นะ
หมากมันนะ
หมากมันแหม
หมากมันก็เอาไปตำนั่นแล้วเอาหน่วยไปปลูกก็ได้ นี่นี่หมากแห้งนี่เอาไหม หมากแห้งหมากแค่เอาไปปลูกเอาไปปลูกเอาตัวบุตรเขาเลยนี่
ร่นไปแล้วเหรอ
เออนี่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 
ดึงมองดู
นี่เบ้าดอนเยื่อดูถึงบ่นี่เอาไปปลูกเดียวกันนี่สัก20-30หน่วย
กองเจ้าหาสิเนาะ
ผักอีลุ่มก็มีแล้วพี่น้องเดี๋ยวจะไปปลูกเป็นของคนไทยไว้นี่หมากแค่นึกว่าเพิ่นบอกว่าเอาหมากดิบก็เอาไปตำนั่นแล้วหมากดิบ
นี่หมากดิบ
นี่เอาหมากแห้งนี่เราไปปลูกมาตรฐาน
แค่นะ
แค่นะ เบิ่งดูล่ะมีไหนว่าล่ะแค่นะบ่มันไปฮอดละโอ้ยตัวกันแล้วนี่วิธีการ
มาเยี่ยมมายามกัน
โอ้กองแรงกองแรงคือใส่ได้แหม พี่น้อง สั่นเบิ่งไหนพี่น้องมาตรฐานเอาอีกวะยื้อถึงบ่
<laughs>
เอ้ยบ่ถึงก็บ่เอาตัว
โดดเอาเลย
ว่าอย่าไปโดดเด้อตกลงมาถึงน้ำนี่ยากนี่
มันแตก
นั่นนะครับ
เออ
แต่นี้บ่แตก
ว่าทำนี่ก็ปลูก10กว่าต้นนี่ก็พอแห้งแล้วเนี่ย เอาไปฝากฟาร์มไก่น้ำไปปลูกไปฟาร์มไก่น้ำพอดีละ นี่ผลมีไรโอ้บักฮุงขึ้นหน่วยใหญ่ขึ้นหน่วยงามเนี่ยบัดนี้ ปัดตัว บัดของเขาขึ้นหน่วยน้อยแดงเพิ่นพุ่น
เจ้ามันคนหลายเนาะ
พุ่นอันนี้ผักอีตูก็มีบักเขือก็มีพี่น้องป้าตัว โอ้สวนครัวเพิ่นตัวเนี่ย สวนครัวย่อมๆต้นบักพริกก็มีพี่น้อง
ว่าดินมันอาจจะคนละอย่างของเฮาเนาะ
ต้นบักแข้งก็มีดินมันอาจจะดีกว่าดินหลายกว่าของเพิ่นนะ ระบบน้ำมันก็ต่อเข้ามาอย่างดีของเขามันก็หดเอาเนาะพุ่นพี่น้องเบิ่งบักฮุงเพิ่น เป็นตอนซ้อนนะครับพี่น้องหน่วยใหญ่แล้วบักฮุงเพิ่น ครับเป็นต้นหน่วยใหญ่ ครับเป็นตอนซ้อนอยู่ บักฮุงอยู่บ้านพักผมแต่หน่วยบ่ใหญ่ครับพี่น้องเนี่ยเบิ่งครับ
ปลูกบักฮวงป้อมเนาะ
ครับหน่วยบักใหญ่เลย ถือว่ามาตรฐานหน่วยใหญ่อีหลี
บ้านเฮามีบ่ครับมีบ่
กล้วยบ่ นี่ครับพี่น้อง ผักสวนครัวเพิ่นหม่องที่ว่าไปเก็บต้นขี้เหล็กเมื่อกี้ก็มีหลายอย่างครับพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ก็เป็นเรือนเพาะชำคือกันเนาะ โอ้หลายตัวนี้เรือนเพาะชำกล้วยเพิ่นนี่เป็น หม่องเก็บของเก็บรถเก็บลาเพิ่นบ่นี่อยู่เนี่ย
ทั้งเบาใส่ถุง
นี่ครับพี่น้องก็ประมาณนี้ครับคนไทยเฮามาเยี่ยมมายามมาหากันมีของฝากกันมีหยังก็เก็บเอาแบ่งปันกันครับพี่น้องหลายอย่าง มาหากันมาเยี่ยมมายามกันนุ่มบนเดี๋ยวมีโอกาสก็จะมาอีกคือเก่าครับพี่น้องวันหยุดจะมาเอากล้วยน้ำเพิ่นล่ะไปกินบ้านน่ะ เพราะว่าเพิ่นอยู่สวนกล้วยหลักๆนะครับพวกผมก็จะมีหยังก็เอามาแลกเปลี่ยนกันกินครับพี่น้อง
โดนบ่บุ
พอได้มาเยี่ยมมายามกันครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้น้อยโคกกลางและหนุ่มอุบลเบาดอนคนนอนนาเบาเล่ครับเบาเทียน ก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับน้อยโคกกลางก็ขอขอบพระคุณหลายๆนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆและท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจมาให้โดยตลอดครับผม ครับสวัสดีครับคลิปหน้าพบกันไหมครับพี่ๆน้องๆครับนี่ครับบรรยากาศประมาณนี้ครับพี่น้องแรงงานไทยเฮามาเยี่ยมมายามกันครับ
มันก็ดีคนละอย่าง ตัวนี้ตัวนี้บ่น่ะ เดี๋ยวแต่